ความเคลื่อนไหวนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทยที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมจำนวน 3 คนประกอบด้วย กัปตัน อิศรานุอุดมภูริหิรัญพัฒน์ ปืนสั้นยิงเร็ว 25 เมตรชาย เอิญ ณภัสวรรณ อย่างไพบูลย์ ปืนสั้นสตรี 25 เมตร และธันย่า ธัญพร พฤกษากร ปืนสั้นสตรี 25 เมตร โดยนักกีฬาทั้ง 3 คนพร้อมซีโอนิวคิมผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ได้เดินทางถึงประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมที่ผ่านมาและได้พ้นการกักตัวเรียบร้อยแล้วล่าสุดเมื่อเช้าวันที่ 19 กรกฎาคมได้เดินทางมาทำการฝึกซ้อมวันแรกที่สนามกีฬายิงปืน ซึ่งเป็นสนามแข่งขันจริงที่ทางเจ้าภาพจัดไว้ให้ พร้อมๆกับนักกีฬาจากทุกชาติโดยเปิดโอกาสให้ซ้อมคนละ 2 ชั่วโมงเท่านั้นออนรัมพาเรืองปัญญาวุฒิเจ้าหน้าที่ประจำทีมสมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทย รายงานว่าจากการซ้อมวันแรกนักแม่นปืนไทยทั้ง 3 คนต่างมีความกระหายในการได้ลั่นไกกันอย่างมาก โดยมีมรซิโอนิวคิมโค้ชชาวเกาหลีใต้ควบคุมและแก้ไขข้อบกพร่องอย่างใกล้ชิดหลังการฝึกซ้อม ธัญพรพฤกษกรและณภัสวรรณอย่างไพบูลย์เปิดเผยว่าการมาครั้งนี้กลัวอย่างเดียวคือติดโควิดเนื่องจากในหมู่บ้านนักกีฬามีผู้ติดเชื้อแล้ว ยอมรับว่ารู้สึกกังวลบ้างพอสมควร แต่เรื่องการแข่งขันไม่รู้สึกกดดันเลย เพราะยิงปืนเราต้องแข่งกับตัวเอง อยู่กับความนิ่งและสมาธิเป้าหมายแรกคือเข้ารอบ 8 คนหรือรอบไฟนอลหลังจากนั้นค่อยมาวัดสภาพจิตใจกันอีกครั้งว่าใครจะนิ่งกว่ากัน อาจจะต้องตัดสินกันแบบนัดต่อนัดเช่นเดียวกับกัปตัน อิศรานุอุดมภูริรันพัฒน์ครั้งนี้เป็นรายการใหญ่ครั้งแรก ยอมรับว่ากดดันแต่พยายามสลัดความกลัวออกไปจนกว่าจะถึงวันแข่งขัน ในวันที่ 1 และวันที่ 2 สิงหาคมยังตอบไม่ได้ว่าจะได้เข้าถึงรอบ 8 คนสุดท้ายหรือไม่แต่จะทำให้ดีที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขัน วันที่ 25 กรกฎาคมธัญพรพฤกษากรกับณภัสวรรณอย่างไพบูลย์จะลงแข่งขันประเภทปืนอัดลม 10 เมตรในรอบเช้าและหากคะแนนดีจะได้ผ่านเข้ารอบ 8 คนสุดท้ายหรือรอบชิงชนะเลิศจากนั้นวันที่ 29 กรกฎาคมธัญพรพฤกษากรจะลงแข่งขันปืนสั้นยิงเร็วระยะ 25 เมตรรอบคัดเลือกและหากคะแนนดีวันที่ 30 กรกฎาคมจะเป็นการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนกัปตัน อิศรานุอุดมภูริหิรัญพัฒน์ปืนสั้นยิงเร็ว 25 เมตรชาย จะลงแข่งขัน 2 วันคือวันที่ 1 และวันที่ 2 สิงหาคม 2564